สวัสดีครับ มาต่อกันเลยดีกว่ากับเนื้อเรื่องบทที่ สาม อย่างคำปฏิญาณป่า การเดินทางไปยังภูเขาวาดูโซจะเป็นยังไงต่อ จะปกป้องต้นสุวิมลได้หรือไม่ ไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่าครับผม กับผม NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะทำงานอยู่หรือเปิดมาเล่นต่อก็สนุกได้ทุกโหมดใน AFK Journey เกมที่ผู้เล่นทั่วโลกต่างตั้งตารอคอย เติมไลน์กับ Richman Shop ได้ Dragon Crystal ถูกคุ้มกว่าเติมเอง แอดเลย at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดและพิมพ์ตัวเล็กหมดด้วยนะครับ หลังจากที่กลุ่มนักผจญภัยตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังภูเขาวาดูโซ เพื่อตามหาปรมาจารย์อาเดน พวกเขาก็เริ่มต้นเดินทางอันยาวนานและแสนทรหด ระหว่างทางไบรอันรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมาก เพราะเขานั้นไม่แน่ใจว่าจะสามารถพบกับปรมาจารย์อาเดนได้หรือไม่ ลอซานั้นพยายามปลอบโยนไบรอัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นัก โดยลอซานและไบรอันก็ได้ย้อนรำลึกถึงความทรงจำในวัยเด็กที่เคยมีต่อปรมาจารย์อาเดน ทำให้บรรยากาศนั้นดูอบอุ่นขึ้น แม้ว่าทั้งสองนั้นจะแกล้งทะเลาะกันก็ตาม เมื่อใกล้มาถึงหมู่บ้านแห่งทารัน กลุ่มนักผจญภัยหวังว่าจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับปรมาจารย์อาเดนจากชาวบ้าน แต่หลังจากที่กลุ่มนักผจญภัยเดินทางมาถึงหมู่บ้านทารันแล้ว พวกเขาก็พบว่าสถานการณ์ที่นี่เลวร้ายกว่าที่คาดเอาไว้มาก ชาวบ้านกำลังเผชิญกับปัญหาจากการปรากฏตัวของรอยเปื้อนสีดำปริศนาบนพื้นดิน ซึ่งทำให้เกิดอาการประสาทหลอนและความสับสนวุ่นวายไปทั่วหมู่บ้าน บัค ชาวบ้านคนหนึ่งกำลังพยายามคิดค้นยาแก้พิษ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนแลเลล่า ชาวบ้านอีกคนหนึ่งก็รู้สึกกังวลและสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก และเคย่าลูกสาวของแลเลล่าก็มีอาการประสาทหลอน เห็นหัวไชเท้าสีดำขนาดใหญ่ รอซานตั้งข้อสังเกตว่าสถานการณ์ในหมู่บ้านตอนนี้เหมือนกับที่ไรแฮมตอนที่ชาวบ้านกินองุ่นเจมไวน์เข้าไป พวกเขาทั้งหมดดูสับสนและพูดจาไม่รู้เรื่อง แม้แต่คนที่มีสติสัมปชัญญะอยู่บ้าง ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปรมาจารย์อาเดนได้ไม่มากนัก ด้านไลกาสังเกตเห็นความผิดปกติของฝนที่ตกลงมา ซึ่งมันดูอบอุ่นผิดปกติ ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติในภูเขาวาดูโซ เอรอนก็ได้อธิบายว่าฝนแบบนี้น่าจะเกิดจากเวทมนต์ และอาจจะเป็นสาเหตุของเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านก็เป็นได้ ในขณะที่กลุ่มนักผจญภัยกำลังสำรวจหมู่บ้านอยู่นั้น ไบรอันได้พบกับซาซากิ ชาวบ้านคนหนึ่งที่ลูกสาวนั้นป่วยหนัก ซาซากิเล่าให้ฟังว่าลูกสาวของเธอมีอาการเพ้อ คลั่งและกระหายน้ำอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นอาการเดียวกับที่เกิดขึ้นกับเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านด้วย ลอซานได้คาดการณ์ว่าอาการป่วยของชาวบ้านนั้นอาจเกี่ยวข้องกับการเสื่อมทรามของป่า และอาจมีสารพิษปนเปื้อนอยู่ในอาหารหรือน้ำดื่ม เมอร์ลินเห็นด้วยกับความคิดเห็นของลอซาน และเสนอให้ตรวจสอบอาหารและสมุนไพรในหมู่บ้าน เพื่อหาสาเหตุของอาการป่วย แต่หลังจากตรวจสอบอาหารและสมุนไพรแล้ว กลุ่มนักผจญภัยก็พบว่าสาเหตุของอาการป่วยของชาวบ้านนั้นไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านี้ แต่ไลกานั้นก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างที่น่าสนใจ นั่นก็คือน้ำในแม่น้ำทารัน ไลกาตั้งสมมติฐานว่าน้ำในแม่น้ำนี้อาจปนเปื้อนด้วยเวทมนต์เสื่อมทราม เนื่องจากการเสื่อมทรามของต้นสุวิมลและชาวบ้านที่ดื่มน้ำจากแม่น้ำนี้จึงได้รับผลกระทบ เอรอนเองก็เห็นด้วยกับความคิดเห็นของไลกา และเสนอให้ไปตรวจสอบต้นกำเนิดของแม่น้ำทารัน การสำรวจครั้งนี้จะมีเมอร์ลิน เอรอน และแฮมมี่ที่ไปด้วยกัน ส่วนด้านลอซานก็อาศัยอยู่ช่วยเหลือชาวบ้านร่วมกับไลกาและชิปปี้ เพื่อให้ชาวบ้านสงบสติอารมณ์ ซึ่งหลังจากตรวจสอบและยืนยันว่าต้นกำเนิดของแม่น้ำทารันนั้นถูกปนเปื้อนด้วยเวทมนต์เสื่อมทราม พวกเขาก็เริ่มวางแผนที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน โดยเอรอน ผู้ซึ่งปกติแล้วดูเป็นคนเงียบขรึม กลับเล่าถึงความรู้เรื่องการทำอาหารของเขาให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลายขึ้น แต่หลังจากกลับที่มาที่หมู่บ้าน สิ่งที่รอพวกเขาอยู่กลับเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม เพราะเมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านแล้ว พวกเขาก็พบว่าหมีฮอนลิฟจำนวนมาก บุกเข้ามาทำลายชาวบ้าน ไลกาและลอซานกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อปกป้องชาวบ้าน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว หลังจากจัดการกับฝูงหมีฮอลลิฟที่มาอาละวาดเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็ได้พบกับผู้เฒ่าเฟนเนล ผู้ซึ่งกำลังโกรธเคืองอย่างมากที่ต้นสุวิมลถูกทำลาย และสงสัยว่าชายหนุ่มที่ชื่อเอรอน ซึ่งเป็นทายาทของต้นสุวิมลนั้นไม่ได้ทำหน้าที่ของตนเอง โดยก็ไม่รู้ว่าเอรอนตัวจริงนั้นก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากได้อธิบายให้ผู้เฒ่าเฟนเนลฟังว่าสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาคือการปนเปื้อนของแม่น้ำทารัน ซึ่งทำให้ชาวบ้านป่วยและมีฮอนลีฟข้างนั้น ผู้เฒ่าเฟนเนลก็รู้สึกประหลาดใจกับข้อมูลนี้ และก็ได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเฮวีน ภูตน้ำที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำทารัน เฮวีนเป็นผู้ที่มีพลังในการรักษา แต่ตอนนี้เธอก็ไม่สามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้ เนื่องจากแม่น้ำถูกปนเปื้อน ในที่สุดผู้เฒ่าเฟนเนลก็ขอร้องให้กลุ่มนักผจญภัยช่วยเหลือชาวบ้าน และสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณในอนาคต โดยหลังจากที่กลุ่มนักผจญภัยได้ข้อมูลจากผู้เฒ่าเฟนเนลแล้ว พวกเขาก็เดินทางไปยังสถานที่ที่เรียกว่าความปรารถนาของคนรัก เพื่อตามหาเฮวีน ภูตน้ำที่จะสามารถรักษาชาวบ้านได้ โดยเมื่อมาถึงที่ความปรารถนาของคนรัก พวกเขาพบว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความเสื่อมทราม และความวุ่นวายมากกว่าที่หมู่บ้านทารันเสียอีก รอซานเริ่มสงสัยว่าพวกเขาหลงทางหรือไม่ แต่เอรอนก็ได้อธิบายว่าพลังงานเวทมนต์ที่นี่ซับซ้อนมาก และอาจทำให้พวกเขาเข้าใจผิดก็เป็นได้ เมื่อกลุ่มนักผจญภัยเดินทางมาถึงศาลากลางทะเลสาบ พวกเขาก็ได้พบกับเฮวีน ภูตน้ำที่พวกเขากำลังตามหา เฮวีนอยู่ในสภาพที่อ่อนล้า และดูเหมือนจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ โดยเธออธิบายว่าหากฝนหยุดตก การเสื่อมทรามจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และเธอต้องคอยรักษาฝนให้ตกตลอดเวลา นอกจากนี้เฮวินยังเล่าถึงเพื่อนของเธอที่อยู่ในหุบเขาดอกไม้ ซึ่งกำลังเจ็บปวดและอาจจะกลายเป็นศัตรูของเธอได้ เธอจึงขอร้องให้กลุ่มนักผจญภัยช่วยเหลือเพื่อนของเธอด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ เปิดมาตอนแรกของบทนี้ก็เข้มข้นเลยใช่ไหมล่ะครับ ไว้กลับมาฟังกันต่อตอนหน้ากันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ